ฮัลโหลเด็กๆ สวัสดีค่ะ你好同学们好สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับเราชื่ออีกแล้วนะคะ ในวิชาอะไรคะ วิชาภาษาจีนนะคะเด็กๆ อ่านะคะสำหรับน้องป .หนึ่ง นะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราก็เรียนในเรื่องตัวเลขไปแล้วเนาะเรื่องชู่จื้อนะคะ ใช่ไหมคะชู่จื้อนะ สัปดาห์นี้เราก็ยังเรียนเรื่องของอะไรอยู่คะ ชูจื้อนะคะ ตัวเลขเหมือนเดิมนะคะเด็กๆ อ่า เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเรียนของสัปดาห์นี้เราชื่อจะให้น้องทบทวนของสัปดาห์ที่แล้วก่อนเนาะ สัปดาห์ที่แล้วก็คือ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปทวนตัวเลข สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ก่อนนะคะ อ่ะ สิบเอ็ดจำได้ไหมคะ สิบเอ็ด แยกออกมาคืออะไรคะ สิบ กับ หนึ่ง ใช่ไหมคะ สิบ กับ หนึ่ง อ่านว่าอะไรแล้ว สิบ ก็คือสือหนึ่งก็คือ อี สิบเอ็ด เราก็พูดได้ว่าสือ อี ถูกต้องไหมคะ ต่อไป สิบสอง ก็คือสืออะไรคะสือเออนะคะ สิบสาม คือสือซาน สิบสี่ คือสือซื่อ สิบห้า คือสืออู สิบหก คือสือลิ่ว สิบเจ็ด คือสือชี สิบแปด สือปา สิบเก้า สือจิ๋ว ยี่สิบ คือ二十ถูกต้องไหมคะ ยี่สิบ คือ二十อ่ะเดี๋ยววันนี้เราซื้อก็จะมาสอนในเรื่องหลักร้อยนะคะ หลักร้อยนะคะอ่ะน้องดูอ่าเขาเรียกว่าอะไรคะ น้องดูตัวอักษรประกอบไปด้วยนะคะ ฝั่งนี้นะอ่าน้องดูตัวอักษรประกอบไปด้วยนะคะ ร้อยในภาษาจีนคือป่ายนะคะ อ่านออกเสียงว่าป่ายนะคะ ป่าย ร้อย ถ้าเราจะพูดว่าหนึ่งร้อยในภาษาจีนเราจะพูดได้ว่ายังไงคะหนึ่งคืออะไรเอ่ยหนึ่งคืออีร้อยคืออะไรคะร้อยเมื่อกี้ที่เราซื้อบอกไปร้อยก็คือป่ายใช่ไหมคะอ่ะเอาหนึ่งกับร้อยมารวมกันก็คือ อี อะไรคะ อี ป่ายถูกต้องไหมคะหนึ่งร้อยคือ อี ป่าย ถ้าสองร้อยล่ะคะสองร้อยสองภาษาจีนคือ二นะคะป่ายภาษาจีนป่ายภาษาจีนภาษาไทยก็คือร้อยถูกต้องไหมคะอ่ะสองร้อยภาษาจีนก็คือ二อะไรคะ二ป่าย ถ้าสามร้อยล่ะคะสามร้อยก็คือซานป่ายถูกต้องไหมคะสี่ร้อยล่ะคะสี่ร้อยคือซื่ออะไรคะซื่อป่ายห้าร้อยคืออะไรคะห้าร้อยคืออูป่ายถูกต้องไหมคะอ่ะร้อยตรงนี้น้องเข้าใจแล้วไม่ใช่ไหมคะหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยโอเคนะคะ ตรงนี้นะ เข้าใจไหมเอ่ยอ่ะอีกรอบหนึ่งนะคะอีกรอบหนึ่งป่ายก็คือร้อยนะคะป่ายในภาษาจีนภาษาไทยแปลว่าร้อยถ้าเราจะใช้หนึ่งร้อยใช่ไหมคะหนึ่งร้อยหนึ่งกับร้อยนะคะเราแยกหนึ่งออกมาแล้วก็ร้อยออกมาถูกต้องไหมคะเมื่อกี้ที่เราซื้อบอกว่าร้อยก็คือป่ายถูกต้องไหมอ่ะถ้าเราจะพูดหนึ่งร้อยหนึ่งก็คืออะไรคะหนึ่งก็คือ e ป่ายก็คือร้อยถ้าเราจะพูดหนึ่งร้อยก็คือ e ป่ายเข้าใจไหมคะถ้าสองร้อยก็เออป่ายสามร้อยก็ซานป่ายถูกต้องไหมคะสามก็คือซานร้อยก็คือป่ายสามร้อยซานป่ายก็คือตามตัวเลยตรงนี้น้องเข้าใจไหมคะพอจะเข้าใจนะคะอ่ะเดี๋ยวนะคะ เราซื้อจะสอนแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรเราซื้อไม่ได้สอนน้องแบบทุกตัวแบบหนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่อะไรแบบนี้เราซื้อไม่ได้สอนน้องแบบนั้นทุกตัวแต่ว่าจะสอนให้น้องรู้ว่าเขานับอย่างไรโอเคไหมคะอ่าโอเคนะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะอ่าโอเคมาแล้วนะคะเด็กๆนะเดี๋ยวเราซื้อจะสอนตัวเลขนะคะเมื่อกี้หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยเราเรียนไปแล้วเนาะสี่ร้อย ห้าร้อยก็คือเอาตัวเลขที่เราอยากจะพูดขึ้นมาแล้วก็ตามด้วยป่ายที่แปลว่าร้อยนะคะโอเคนะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราชื่อจะยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นหนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่งเราก็แยกหนึ่งออกมาร้อยออกมาหนึ่งออกมาถูกต้องไหมคะเพราะว่าหนึ่งร้อยหนึ่งนะอ่ะหนึ่งภาษาจีนคือ e ร้อยเมื่อกี้คืออะไรคะป่ายถูกต้องไหมคะอ่ะหนึ่งอีกรอบก็คือ e หนึ่งร้อยหนึ่งก็คือ e ป่าย e ถูกต้องไหมคะอ่ะต่อไปนะคะต่อไปถ้าสมมุติว่าหนึ่งร้อยเก้าล่ะคะหนึ่งร้อยเก้าเราจะพูดว่ายังไงคะเราก็แยกอะไรออกมาคะเราก็แยกหนึ่งออกมาร้อยออกมาแล้วก็เก้าออกมาถูกต้องไหมคะหนึ่งคืออะไรหนึ่งคือ e ถูกต้องไหมคะร้อยคือป่ายเก้าคือจิ๋วอ่าถูกต้องนะคะต่อไปนะคะอ่าหนึ่งร้อยเก้าก็จะพูดได้ว่า อีป่ายจิ๋วถูกต้องไหมคะอีป่ายจิ๋วโอเคตรงนี้เด็กๆน่าจะเข้าใจนะคะอ่าต่อไปถ้าหนึ่งร้อยสิบห้าล่ะคะหนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบห้าคือแยกอะไรออกมาคะแยกหนึ่งออกมาแยกร้อยออกมาแยกอะไรอีกแยกอะไรอีกแยกห้าเลยไหมแยกห้าเลยไหมไม่ใช่นะคะถ้าแยกห้าเลยจะเป็นหนึ่งร้อยห้าแต่นี้เมื่อกี้เราชื่อบอกว่าหนึ่งร้อยเท่าไหร่คะหนึ่ง ร้อยสิบห้าแยกอะไรคะแยกหนึ่งออกมาแยกร้อยออกมาแล้วก็แยกอะไรอีกแยกอะไรอีกแยกสิบนะคะแยกสิบออกมาแยกห้าออกมาถูกต้องนะคะอ่ะหนึ่งคืออะไรคะ อีร้อยคือปลายสิบคือสือห้าคืออู่นะคะหนึ่งร้อยสิบห้าก็จะพูดได้ว่าอีป่ายสืออู่ตรงนี้เข้าใจนะคะอ่ะถ้าเป็นสองร้อยห้าสิบล่ะคะสองร้อยห้าสิบแยกอะไรออกมาแยกสองแยก ร้อยแยกห้าแยกสิบ นะคะเข้าใจนะอ่ะสองร้อยห้าสิบ สองคือ二百คืออ่ะสองคือ二นะคะแล้วก็ร้อยคือป่ายใช่ไหมคะอ่ะต่อไปก็คือ ห้าสิบก็คือห้าคือ อู่สิบคือ สือนะคะอ่ะสองร้อยห้าสิบก็คือ二百五十เข้าใจไหมคะ二百五十ตรงนี้น้องเข้าใจไหมคะเด็กๆน่าจะเข้าใจเนาะ อ่าต่อไปขออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะขออีกตัวอย่างหนึ่งนะอ่าเป็น สามร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้าคือแยกอะไรคะแยก สามแยกร้อยแยก เก้าแยกสิบแล้วก็แยกเก้าสำหรับคนที่ไม่เข้าใจเนาะเราซื้อก็จะแยกเป็นแบบละเอียดให้แต่สำหรับคนที่เข้าใจแล้วเก้าสิบเก้าเราก็พูดได้เลยนะคะอ่ะ สามคือ ซาน ร้อยคือ ป่ายเก้าสิบเก้า เก้าคือจิ๋วสิบคือสือเก้าคือจิ๋วอ่ะสามร้อยเก้าสิบเก้าก็จะพูดได้ว่าอะไรคะ ซานป่าย จิ๋วสือจิ๋วใช่ไหมคะซานป่ายจิ๋วสือจิ๋วคือสามร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะโอเคเดี๋ยวเด็กๆไปดูอีกหนึ่งรอบนะคะทำความเข้าใจอีกหนึ่งรอบนะคะไปกันเลยค่ะ อ่ะโอเคนะคะเด็กๆทำความเข้าใจใหม่นะคะทำความเข้าใจใหม่อีกรอบนึงนะคะป่ายก็คือร้อยถ้าเราจะพูดว่าหนึ่งร้อยเราก็ต้องเอา e มาไว้ข้างหน้าร้อยนะคะเอา e มาไว้ข้างหน้าร้อยก็คือกลายเป็น e ป่ายก็คือหนึ่งร้อยถ้าสองร้อยล่ะคะถ้าสองร้อยเราก็ต้องเอาสองมาไว้ข้างหน้าร้อยก็จะเป็นเออป่ายก็คือสองร้อยนะคะอ่ะอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะเด็กๆสมมุติอ่าสมมุติตัวอย่างก็คืออ่ะสองร้อยเจ็ดสิบห้า สองร้อยเจ็ดสิบห้าถ้าเราไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงเราก็แยกตามที่เราชื่อสอนได้เลยก็เท่ากับแยกอะไรออกมาคะแยก สองร้อย ถ้าเกิดว่าน้องแยกสอง ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้จริงๆก็คือน้องก็ต้องแยกอะไรคะถ้าคนที่ไม่ได้จริงๆน้องก็ต้องแยก แยกสองกับอะไรคะ กับ กับอะไรคะตรงนี้แยกสองกับร้อยถูกต้องไหมคะถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้จริงๆแยกสองกับร้อยแล้วก็แยกอะไรอีกคะ แยก แยกอะไรคะกับอะไรคะ กับ กับอะไรเอ่ยกับ เจ็ดนะคะกับเจ็ดกับอะไรอีกกับ กับเจ็ดแล้วก็กับอะไรคะ กับสิบ กับสิบแล้วก็กับ ห้า แบบนี้ นะคะแยกแบบนี้มันจะยาวเนาะมันจะยาวนะคะเพราะฉะนั้นให้น้องแยกตามที่เราซื้อกำลังจะสอนเนาะ อ่านะคะ ก็จะเป็นการแยกอะไรคะแยกสองร้อยใช่ไหมคะแยกสองร้อย สองร้อยมีแล้วเนี่ยสองร้อยแค่เอาอะไรไปคะแค่เอาสองไปวางข้างหน้าป่ายที่แปลว่าร้อยนะคะอ่ะแยกสองร้อยกับอะไรคะเด็กๆกับ เจ็ดสิบนะคะกับกับอะไรคะกับห้า หรือถ้าเกิดว่าน้องแยกไม่ได้เจ็ดสิบไม่รู้จะพูดยังไงน้องก็แยกเจ็ดแยกสิบมันก็จะยาวอีกอ่ะลูกให้น้องแยกตามของเราซื้อได้เลยนะคะอ่ะมาดูนะคะสองร้อยสองภาษาจีนคืออะไรคะสองภาษาจีนคือ คืออะไรคะสองภาษาจีนเมื่อกี้ก็คือเออใช่ไหมคะอ่ะ ป่ายก็คือร้อยสองร้อยก็คือเออป่ายกับเจ็ดสิบเจ็ดสิบคือเจ็ดเจ็ดคืออะไรคะเจ็ดคือ ชี สิบคืออะไรคะ สือ แล้วก็ห้าคืออู ตรงนี้พอเข้าใจไหมคะอ่ะอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะอีกหนึ่งตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างเอาเป็น เท่าไหร่ดีอ่ะสองร้อยเก้าสิบ เจ็ดอ่ะสองร้อยเก้าสิบเจ็ดแยกเหมือนกันเลยแยกอะไรคะแยกสองร้อยถูกต้องไหมคะกับอะไรคะ กับ เก้าเท่าไหร่เก้าสิบกับอะไรคะ กับ เจ็ดนะคะ อ่ะสองร้อยคืออะไรเอออะไรคะเออเออป่ายนะคะอ่ะสองร้อยก็คือ เออป่ายนะคะสองร้อยคือเออป่ายกับอะไรคะ เก้าคืออะไรแล้ว จิ๋วใช่ไหมคะจิ๋ว สิบคือสือนะคะ สืออ่ะแล้วก็มาแยกกับอะไรคะกับเจ็ดเจ็ดก็คือ ชี นะคะอ่ะสองร้อยเก้าสิบเจ็ดก็คือเออป่ายจิ๋วสือชีสองร้อยเก้าสิบเจ็ดเห็นไหมถ้าเกิดว่าน้องแยกออกมาแล้วก็น้องกลับไปดูเนี่ยจะอ่านเหมือนกันเลยสองร้ อยเก้าสิบเจ็ด ถูกไหมคะ อันนี้ก็แยกแค่แยกให้เรารู้ว่าอ่านยังไง มันจะได้ง่ายขึ้นตรงนี้ น้องพอจะเข้าใจนะคะ โอเคนะคะ เด็กๆน่าจะพอเข้าใจแล้วเนาะ เดี๋ยวเหล่าซือก็จะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำแบบเรื่องตัวเลขนี่แหละ แต่ว่าแต่ว่าเราซื้อจะให้น้องทำแบบง่ายๆก่อนนะ เราจะไม่ไปแบบหลักร้อยอะไรก่อนนะคะ เพราะว่าน้องเพิ่งเรียนวันนี้ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราก็ค่อยไปแบบตัวเลขแบบสองหลักสามหลักอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก่อนที่เราจะไปแบบทำแบบฝึกแบบนั้น เราก็จะเรียนกันอีกรอบหนึ่งเพื่อให้น้องเข้าใจนะคะอ่ะแบบฝึกหัดค่ะเล่มนี้เลยนะคะ请你们开第九页第九页จิ๋วคือเลขอะไรคะจิ๋วเปิดหน้าที่เท่าไหร่เอ่ยนะคะที่จิ๋วเย่เปิดหน้าที่เก้านะคะอ่ะเขาบอกว่า数一数接一接นะคะก็คือ เขาบอกว่าจงนับจำนวนผลไม้แล้วเติมคำตอบที่ถูกต้องลงในช่องว่างอ่ะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาให้เรานับจำนวนแล้วเติมคำตอบลงไปในช่องว่างช่องว่างตรงนี้นะคะอ่ะข้อที่หนึ่ง นะคะ ตัวอย่างนะคะรี่หรูตัวอย่างข้อที่หนึ่งก็คือมีอะไรอยู่คะมีส้มหมดเลยใช่ไหมคะอ่ะส้มหนึ่งสองสามสี่ห้า ส้มคืออะไรส้ม หนึ่งสองสามอี二三แล้วก็เจียเจียก็คือบวก บวกกับส้มอีก 一二这里是三个这里是什么这里是二个三加二สามบวก สองเท่ากับเท่าไหร่คะ สามบวกสองมีอยู่สามก็นับไปอีกสองสามแล้วสี่ห้าห้าก็เป็นห้าใช่ไหมคะคำตอบข้อนี้ก็คือห้าห้าภาษาจีนคืออะไรคะ ห้าภาษาจีนคือ อู่ถูกต้องไหมคะน้องก็ใส่จำนวนตรงนี้ลงไปนะคะให้ใส่ด้วยตัวอักษรจีนนะ โอเคนะอ่ะต่อไป第二个ข้อที่สองนะคะ这是什么就是อ่า你还你们还记得吗จำได้ไหมคะ这是草莓นะคะ草莓草莓คือสตรอเบอรี่นะคะอ่ะ เขาบอกให้บวกนะคะเจียอี้เจียก็คือบวกนะคะ这里是一二二一二三四四二加四二加四สองบวกอะไรคะสี่นะคะอ่ะสองบวกกับสี่สองแล้วสามสี่ห้าหกอ่ะที่เออเกิดข้อที่สองผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่คะผลลัพธ์ก็คือหกถูกต้องถูกต้องไหมคะหกก็คืออะไรคะหกก็คือลิ่วอ่ะน้องก็ใส่ตรงนี้โอเคไหมคะอ่ะ งานของน้องน้องพอจะเข้าใจแล้วนะถ้าเกิดว่าน้องไม่เข้าใจก็ไลน์ส่วนตัวเราซื้อได้เลยโอเคไหมโอเคนะคะ วันนี้ก็ถ้าเกิดว่าน้องไม่เข้าใจเรื่องตัวเลขก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าเราซื้อก็จะมาสอนแล้วก็ย้ำให้น้องอีกทีนึงเกี่ยวกับหลักร้อยนะคะโอเคไหม โอเคนะถ้าเกิดว่าน้องมีปัญหาแบบ ไม่เข้าใจเลยเราซื้อเราซื้อสอนวันนี้น้องไม่เข้าใจเลยน้องไลน์ส่วนตัวเราซื้อได้เลยนะคะ โอเคนะถ้าเกิดว่าเราซื้อไม่ตอบแล้วหนึ่งชั่วโมงไม่ตอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าน้องบอกรีบมากเลยเราซื้อน้องก็โทรไลน์เราซื้อได้เลยนะคะโอเคนะอ่ะ今天我们上到这里วันนี้เราก็เรียนกันแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย再见下星期见นะคะ下星期见เจอกันสัปดาห์หน้านะคะบ๊ายบาย。